ทุกอย่างล้วนมีค่างวดของมันนะผมเนาะไม่ว่าจะซื้อประกันหรือไม่ซื้อประกันเนี่ยจริงๆแล้วมันไม่ใช่ประเด็นเลยทุกท่านแต่ว่าสิ่งที่เราจะต้องเจอ มากกว่านะที่สำคัญมากๆนะครับผมเนาะถ้าวันนี้ครับทุกท่านถ้าเราไม่ซื้อประกันเนาะมันจะมีค่างวดอะไรที่เราต้องเจอมันจะมีอะไรที่เราจะต้องเจอกันบ้างนะทุกท่านเนาะอ่ะถ้าเราไม่ซื้อประกันสุขภาพนะครับเราอาจจะมีประกันสังคมเนาะมีสวัสดิการบริษัทนะทุกท่านถ้ามันอ่าก็ต้องถามว่าเพียงพอไหมถ้าเพียงพอก็จบเนาะก็จบไปก็เท่านั้นง่ายๆเลยทุกท่านเนาะแล้วก็ค่าใช้จ่ายต่างๆในกรณีที่นะครับผมไม่ซื้อประกันพวกโรคร้ายแรงประกันชีวิตเนี่ยทุกท่านถ้าวันนี้นะครับ อุบัติเหตุไปสวรรค์ก่อน ต้องถามตัวเองว่า ลูกเมียลำบากไหมนะครับผมลูกเมียลำบากไหมถ้าไม่ลำบากมีเงินเก็บเยอะๆมากๆแล้วก็อาก็บอกว่าไม่ซื้อประกันไม่เดือดร้อนเลยแต่ถ้าท่านใดที่รู้สึกว่าเฮ้ยต้องซื้อว่ะถ้าไม่ซื้อประกันเนี่ยแล้วลูกเมียเดือดร้อนเนี่ยค่าใช้จ่ายต่างๆเขาจะต้องแบกค่าเทอมลูกเนี่ยจะต้องแบกไว้ค่ากินค่าใช้เนี่ยจะต้องแบกไว้เนาะอายกตัวอย่างเรื่องของเอ่อประกันโรคร้ายแรงกันถ้าเราซื้อเนี่ยมันก็จะมีเงินก้อนไหลมาให้เรา แปดแสน ล้านหนึ่งตรงนี้ทุกท่านเอามาเพื่ออะไรครับเอามาเป็นค่าใช้จ่ายนี่แหละทุกท่านลองนึกภาพว่าตัวเองเป็นมะเร็งระยะสามระยะสี่แล้วกันเนาะเดี๋ยวนี้เป็นกันเยอะนะต้องยกตัวอย่างตรงนี้เพราะว่าเราเจอกันเยอะมากนะระยะสามระยะสี่นะครับผมมีแรงไปทำงานไหมทุกท่าน เนาะไม่มีเนาะใช่ไหมทุกท่านต้องไปรักษาต้องไปผ่าตัดให้เคมีคีโมใช่ไหมครับผมเนาะไปฉายแสงอีกนะครับผมเนาะนะไม่มีแรงทำงานแต่นะครับผมค่าใช้จ่ายยังต้องเดินอยู่ไหมทุกท่านผ่อนบ้านไหมต้องผ่อนบ้านไหมลูกจะต้องไปโรงเรียนไหมทุกท่านเนาะต้องกินต้องใช้ค่าเทอมต้องจ่ายไหม ก็ต้องจ่ายนะครับผมนะประกันโรคร้ายแรงเนี่ยเมื่อเราได้เงินมาหนึ่งก้อนเนี่ยเราเอาไปบริหารตรงนี้ไปใช้จัดการตรงนี้ได้นะแต่ถ้าไม่มีทำไงครับก็ดึงเงินเก็บมาเงินเก็บนะดึงเงินเก็บมาใช้คือความโชคร้ายหรือว่าความ ความแบบไม่แน่นอนก็คือนะครับผมไม่แน่ใจว่าทุกท่านน่ะมีเงินเก็บ มากพอนะครับที่จะมาจุนเจือครอบครัวไหมตามทฤษฎีคือหกเดือนนะครับผมที่จะต้องเก็บไว้เรามีค่าใช้จ่ายเดือนละ สามหมื่น แล้วต้องมี หนึ่งแสนแปดหมื่น ไว้รองรังอยู่ในบัญชีนะโดยปกติแล้วไม่มีทุกท่านโดยปกติแล้วไม่มีมีก็มีน้อยไม่ถึงไม่ถึงหกเดือนบางเผลอๆนะครับผมเดือนเดียวนะครับผมแบบหยุดงานเลยนะแบบหยุดงานนะใช้เงินเก็บเนี่ยเดือนเดียวก็หมดแล้วเนี่ยแหละครับทุกท่านนะ ประกันมันเลยจำเป็นต้องมาเนาะอัดแวบๆไว้เนี่ยก็คือต้องซื้อประกันทุกท่านเนาะต้องซื้อประกันหรือว่าอย่างที่บอกไปถ้าไม่ซื้อเนี่ยถ้าทุกท่านไม่เดือดร้อนนะครับผมก็ข้ามๆไปประกันเนี่ยไม่ไม่ไม่จำเป็นหรอกถ้าทุกท่านแบบสามารถที่จะ handle หรือว่ารับกับเรื่องร้ายแรงได้เนาะแต่อีกมุมหนึ่งครับทุกท่านถ้าเราซื้อประกันเนาะเอาเงินน้อยมาซื้อประกันเอาเงินแบบเศษเศษเงินเนี่ยนะครับมาซื้อประกันไว้นะยิ่งไอ้โรคร้ายแรงเนี่ยเบี้ยถูกมากวันละยี่สิบกว่าบาทเนี่ยทุกท่านถ้าวันหนึ่งทุกท่านเป็นมะเร็งขึ้นมา ได้เงินก้อนมาสัก แปดแสน มาล้านหนึ่งครับทุกท่านเอามาจ่ายค่าใช้จ่ายตรงเนี้ยนะทุกท่านมีอะไรบ้างค่าใช้จ่ายต่างๆเลยทั้งหมดทั้งมวลนะค่าหนี้สินค่าผ่อนบ้านผ่อนรถนะค่าเทอมลูกค่ากินค่าใช้เอาเงินไปให้ลูกนะครับผมค่าซื้อหนังสือต่างๆตรงเนี้ยนะถ้าเราเป็นมะเร็งครับมีเงินไหลมาจากบริษัทประกันสัก แปดแสน ล้านหนึ่งเนี่ยทุกท่านนะแล้วหยุดทำงาน ถามว่าเดือดร้อนไหมทุกท่าน ก็ไม่เดือดร้อนแล้วเนาะนะแต่อาจจะเดือดร้อนเนาะเพราะว่าอะไรก็อาจจะเดือดร้อนในส่วนของแบบไม่สบายกายไม่สบายใจเดือดร้อนเรื่องสุขภาพมากกว่าแต่ว่าไม่ต้องเดือดร้อนเรื่องเงินแล้วทุกท่านจะเห็นไหมครับว่าเนาะซื้อประกันกับไม่ซื้อประกันเนี่ยนะครับผมมันก็จะมีค่างวดของมันอยู่ถ้าทุกท่านไม่ซื้อประกันค่างวดต่างๆนะครับทุกท่านก็ต้องรับผิดชอบเองแต่ถ้าซื้อประกันเหมือนมีหาเจ้าภาพเนาะมาเป็นเจ้าภาพให้เรานะผมจ่ายค่างวดแทนเรานะครับผมเนาะ ซื้อประกันหรือไม่ซื้อประกันนัยยะมันอีกสำคัญก็คือนะวางแผนกับไม่วางแผนถ้าวันนี้ทุกท่านวางแผนนะค่างวดของการวางแผนจะถูกกว่าค่างวดของการแก้ไขเสมอนะผมค่างวดของการวางแผนจะถูกกว่าค่างวดของการแก้ไขเสมอเนาะทุกท่านเนาะยังไงก็ฝากคลิปนี้นะครับผมเนาะเป็นไอเดียในการวางแผนซื้อประกันนะครับผมหรือว่าถ้าอย่างที่บอกไปถ้าทุกท่านคิดว่าเฮ้ยไม่เดือดร้อนนะมีเงินเก็บเยอะมากนะผมก็ข้ามๆคลิปนี้ไปเพราะว่าอะไรครับทุกท่านไม่จำเป็นต้องซื้อประกันเลยนะเพราะว่าคนที่ได้ประโยชน์จากประกันก็คือบริษัทประกันบริษัทประกันจะรวยเพราะอะไรครับทุกท่านไม่ได้เดือดร้อนไงนะครับผมเนาะก็ข้ามคลิปนี้ไปได้เลยนะครับแต่ถ้าท่านใดที่รู้สึกว่าเออเฮ้ยไอเดียของอาร์ตมันมันโอเคนะก็วางแผนซื้อประกันกันครับทุกท่านวันนี้ยี่สิบบาทสามสิบบาทสี่สิบบาทเท่านี้ก็วางแผนได้แล้วไม่ต้องรวยแบบล้นฟ้าหรือว่าแบบไม่ต้องไปเงินเดือนเป็นแสนๆก็สามารถซื้อประกันที่แบบให้ความคุ้มครองเป็นล้านได้นะทุกท่านตรงตอนนี้เบี้ยนะครับผมตกวันละยี่สิบกว่าบาทสามสิบกว่าบาทเองแต่ว่าอายุมากขึ้นก็นะครับผม ก็จะแพงขึ้นนะครับแต่ยังไงแล้วไม่เกินวันละร้อยครับทุกท่านยังไงก็เข้ามาวางแผนกันนะครับผมวันนี้อัพไปก่อนครับสวัสดีครับ